สวัสดีครับ วันนี้มาแกะกล่องประหลาดประหลาดจากเมืองจีน Xtep หรือ Xtep หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ Pro รองเท้า Supershoe ใส่ครับแผ่นคาร์บอนรุ่นใหม่จาก Xtep นะครับ จะเรียกว่าเป็น Supershoe ก็ไม่ถูกนะ เพราะว่าความหนามีมากกว่า สี่สิบ มิลลิเมตร อาจจะเป็นรองเท้าที่เป็นแนวเดียวกับ adidas PrimeX นะครับลองดูลิ้นรองเท้าไม่ได้เย็บ ไม่ได้เย็บลงพื้น และไม่ได้เย็บติดกับ upper ใดๆทั้งสิ้นนะครับ บาง นุ่มอันนี้ลองสังเกตดูช่วงที่มีลายเป็นคลื่นๆจะนุ่มกว่าตรงด้านอื่นนะครับ นุ่มมากๆ แล้วก็เด้งมากๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีบเอาไปลองนะครับ แล้วจะมาเล่าสู่กันฟังครับผม